โอเค เช้าสายบ่ายสองเนาะ
แต่ออมสู้นะครับออมเหนื่อยก็จะค่อยๆเดิน
ครับผม
เดินพัก
โอเคพักไป
แล้วเขาก็ต้องมาเดินกับเราแทนที่เขาจะได้วิ่งไปของเขาเนาะเขา
ช้า
แล้วน้องออมหลังจากวิ่งเสร็จแล้วรู้สึกไงบ้างดีไหม
ก็ต้องมา เหนื่อยอะไม่อยากไปด้วยแล้วอะคือแบบไม่น่าไป
เหนื่อย
ๆแต่ไป
ตบปากรับคำเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไปหลายรอบอยู่ครับ ไปหลายรอบอยู่
โอเคโอเค อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วยกทุกคนนะฮะทีมงานบอกว่าให้ยกป้ายทุกคนนะครับ ข้อ 2 จริงหรือไม่ที่พี่เป้ก่อนมาเล่นเป็นพระถึงขั้น ไปลองปฏิบัติทำเป็นพระที่วัดป่ามาแล้ว จริงหรือไม่หนึ่งสองสามจริงไหมครับเป้
ถูกนี่เออ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นยังไงบ้างครับ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงงกับทำไมต้อง ต้องดูก็ถามเขาเขาก็บอกจริงหรืออะไรก็ว่าไป
เป็น
ก็
ทำไมพวกพวกกูไม่พวกกูต้อง
เกมเป็นเกม
มันมันเป็นเกมพ่อ
นี่แล้วกูกูได้อะไรกูกูได้อะไร
ไม่คือ
เรารอ
คะแนนมีคะแนนอะไรไหมเรื่องไง
เรารอข้าวผัดลุงลงเดี๋ยว
เออใช่
แต่ก็ตาม
คือจริงๆแล้วก็อยากให้มันเสร็จเร็วๆเนาะลุงลงเนาะแต่ทีมงานเขาบอกมาแบบนี้ผมผม
เออ ไม่ไม่อันนี้คือเกมที่แบบจริงหรือไม่พี่เป้ปฏิบัติธรรมพวกกูก็นี่
เออหน้าตาต้องได้ด้วย
แล้วก็ ไปไงเขาคุยกันไปแล้วก็ไอ้คะแนนอะไรมีไหมหรืออะไร
เดี๋ยวกลัวจะเหงาไง เออเอาหน้าเดี๋ยวสั่งน้ำพริกลุงลงแป๊บหนึ่งสี่กระปุกนะครับ เป้ครับ
ครับ
ไปปฏิบัติธรรมมากี่วันฮะ
ความจริงคิดว่าก่อนที่จะรับบทเรื่องนี้อยากจะไปอุปสมบทเลย แต่ว่า timing มันไม่ได้
ครับผม
ก็เลยนี่ได้มีโอกาสไปเรียนเรียนรู้นิดหน่อยครับก็ก็ไปมาสามครั้งเป็นวัดที่เราเลื่อมใสครับผม
ถือศีลซะ อืม ครับผม
แล้วก็พอมาเรื่องนี้เนี่ยไอสิ่งที่มันเกิดขึ้นในบทอ่ะก็ช่างขัดกับพุทธศาสนาบางอย่าง เพราะว่าตัวพระนี่
แต่ก็ได้ใช้แต่ก็ได้ใช้
ก็มี ยังในในเรื่องกับพระยังมีกิเลสอยู่
อืม
ยังละไม่หมดครับเพราะยังเป็นห่วงน้องสาวอยู่ครับผม
โอเค
แล้วก็ได้ใช้เรื่องอ่ะเรื่องที่ผมคล่องมากก็คือ ตอนนั้นผมผูกจีวรคล่องมากครับ
ครับผม
คล่องกว่าทีมเสื้อผ้าครับ
โอ้แสดงว่าตอนนี้คือบวชสบายแล้ว
เออไม่เชิงครับน่าจะลืมไปแล้วครับมัน
ใส่แบบสบงใส่จีวงจีวรถนัดแล้ว
มันปีกว่าแล้วครับตอนนั้นนะคล่องตอนนี้ไม่แน่ครับ
อ่า เอาล่ะเตรียมตัวพี่ลงน้องแจ็คเตรียมตัวนะฮะ เอาละครับ ความสนุกจะเกิดเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ พี่ลงครับ จริงหรือไม่ครั้งแรกที่พี่เป้เจอน้องออม พี่เป้บอกว่า น้องคนนี้ดังแน่นอนฮะหนึ่งสองสามนี่เป็นไงครับ
จำไม่ได้อะผมจำไม่
สุด
จำไม่
ได้
ยอด
ได้แล้วอ่ะ
อันนี้ผมไม่รู้นี่ผมต้องตอบใช่ไหมฮะ
ต้องตอบฮะ
โอเค
โอเค
ผมผมจำไม่ได้ผมเดาว่าไม่แล้วกัน
อ้าวไม่ใช่ไหมนะครับ
อ้าว
รู้สึกว่าคิดอยู่ในใจแต่ไม่ได้พูดเฉยๆอะ
อ๋อเหรอฮะแล้วพี่ลงครับ
อ่า
คิดว่าน้องคนนี้ดังไหมครับ พี่ลงฮะ
ดังแน่นอนค่ะ
ดังแน่นอนน้องออมใช่
แต่แม่แม่น้องออมเล่นอะไรกับพี่นะละครอ่ะ
เล่นโอ้โหหลายเรื่องเล่นเป็นเมียกู
อย่าเพิ่งไปแวะ
โอ้มีจูบเจอมีมี
เหรอ
เฮ้ย
เมียเมียสวยนะครับ เมียสวยนะครับ
ใครใครปล่อยแม่เขายืนอยู่เนี่ยเออหาเก้าอี้ให้นั่งสักตัวไม่ได้
นี่ไงเก้าอี้ก็ว่างหลายตัว
เออ เออพี่ก้อยก็เป็นดารานะมึง
ใช่ใช่ผมก็รู้จักพี่ก้อยเขาเป็นดาราโอ้โหหลายช่องมากเล่นละครไม่รู้กี่ร้อยเรื่องแล้ว
เอ อ อะไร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 เดี๋ยวเดี๋ยวฟังครับ
อะไรนะ
อ๋อยืนมองพี่
อ๋อ
เอ้
ลง
ย
นี่
แต่ยืนมองพี่
เป็นห่วงเป็นห่วง
รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่เขาหยอกกัน
ออมสวยขนาดนี้ สมัยนี้เขาสาวๆที่สวยกว่าออมอีกจะบอกให้
ใช่ ใช่สวยมาก
สวย
ยอม
นี่
หน้าออมเหมือนไม่ยอม
ไม่แพ้กันเอาง่ายๆ
อ่ะ
ไม่ยอม ไม่ยอม
อ่ะเดินคู่กับเมียกูเนี่ย เดินคู่กับเมียลุงลงไปแม่เฟิร์นอะเดินคู่กับเมียลุงลงไปเนี่ย
อ่า
เมียกูดีกว่าเลยอะ
เอาไปชมเบียร์ซะแล้ว
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
ออกทางไม่กล้าซะแล้ว
ฉีก
อ๋อเขาไปเขาไปทำตาหอยแครงมาเมียกูอะเลยดูเด่น
ไม่ใช่ดิ
โอ้โห มีถ้วยน้ำจิ้มอยู่ด้วยนะอร่อยเลยนะ ถือถ้วยน้ำจิ้มด้วย
เห็นทรงเขาแล้วก็ดังแน่นอนนะเพราะว่าตอนที่ถ่ายนะน้องก็ยังไม่ถึงตอนนี้นะ
แน่นอนเนาะ อ่า
อย่าตอนที่ถ่ายเอ่อเรื่องแต่งมังเนี่ย น้องเขายังตอนนั้นเขายังเป็นใหม่ ๆอยู่เลย
ครับ
พอเวลาผ่านมาไม่ถึงหกเดือนอะทะลุเออ
เรียบร้อยเลย นะครับ
ใช่
นะฮะได้ยินแบบว่าแค่นี้ก็ได้ยินแฟนคลับเขาก็โอ้โห ได้ยินเสียงก็รู้อยู่แล้ว ว่าดังไม่ดังนะ
อ่า
ดังไหมครับ
ดังจริง ดังจริง
ข้อต่อไป จริงหรือไม่ที่น้องออมพูดภาษาญี่ปุ่นได้อยู่แล้ว ก็เลยได้รับบทนี้หนึ่งสองสามยกครับ เจ้าตัวก็บอกไม่จริงนะฮะน้องออม
เอ้าในโพยบอกจริงเหรอคะ
ภาษาญี่ปุ่นหนูได้ไหมลูก
ตอน casting อาจจะบอกว่าแบบเคยเรียนมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แบบเราก็มีโกหกบ้างอะไรบ้าง
อ่าแต่ในในในภาพยนตร์เรื่องนี้
ไม่เคยไม่เคยเรียน
ในภาพยนตร์เรื่องนี้มีผู้ภาษาญี่ปุ่นเยอะไหมครับ
มีมีเยอะอยู่คือคือมันไม่เยอะมันใช่แต่ว่ามันก็มันก็แค่นั้นมันก็เยอะสำหรับคนที่พูดไม่เป็นแล้ว
ก็มีบางฉาก อ่าโอเค ก็ผ่านมาได้
ผ่านมาได้
แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องท่องภาษาญี่ปุ่นหรือว่าอ่านบทให้เข้าใจด้วย
ใช่
นะครับ เดี๋ยวไปดูไปชมในภาพยนตร์เนาะ
ไปชมในภาพยนตร์
อ่าฮะ โอเค เอาล่ะ ตอนนี้ทีมงานบอกว่าในเรื่องเนี่ยมีฉากที่พี่จตุรงค์แอบเล่น แอบลูกสาวเล่นด้วย มีซีนที่แอบลูกสาวเล่นด้วย ถ้าน้องเฟิร์นรู้เนี่ยไม่ยอมไม่เล่นฉากนี้แน่นอนนะครับ
ใช่
นะฮะจริงหรือไม่หนึ่งสองสาม
เออ
ไอ้นี่มันยังใช้อยู่ใช่ไหมไอ้เนี่ย
ใช้อยู่ใช้อยู่ ก็แล้วแต่พี่แล้วกันเอาตามพี่สะดวก ฉากไหนครับพี่ลงฮะ
ฉากที่มันที่มันมันยืนแล้วต้องยืนแล้วต้องเหมือนกับโชว์อะโชว์พลังงานให้
เลือนร่างเลือนร่างเออ
เรือร่างให้กับไอ้พวกกะยากุซ่าไก่กาเห็นนะ
อ่า
ว่านี่คือกูคนไทยนะ อะไรเงี้ย
ก็คือ งูเห่า
อ่ะ
โชว์งูแผ่แม่แบ้เลยเหรอ
มันไม่เห่าเลยมันอาคนาคอนด้าเลยล่ะ
เอาก็คือให้รู้เลย
แล้วคราวนี้ก็ต้องผ่านก็ต้องผ่านหลังเออไม่ได้ถ่ายตรงหน้าก็ผ่านหลังก็เห็นว่าถอดจริง
ผ่านหลัง อ่าผ่านหลังไป
ก็ทีมงานมันก็เอาแพมเพิร์สแพมเพิร์สที่ไม่ได้ใส่ทั้งตัว เป็นแพมเพิร์สปะข้างหน้า
อ๋อ
โดยใช้กระดาษกาวแปะแปะเพื่อข้างหน้าไม่เห็น
อ๋อหน้าไม่เห็น
แล้วพอลงจากน้ำพอขึ้นมาแพมเพิร์สก็ร่วง
อ่า
ก็ cut ขึ้นมา cut ที่สองขึ้นมาแพมเพิร์สก็ร่วงเพราะแพมเพิร์สเวลาโดนน้ำมันจะหนักถูกไหม
ใครคิด มันยุ่ยไง
แล้วกระดาษกาวมันจะเอาอยู่ไหม
มันเอาไม่อยู่ไงพี่ลง
cut ที่สี่ก็ร่วง cut ที่ห้าก็ร่วง ก็ไม่ได้สักทีตะวันก็จะจบดิตกดินอยู่แล้ว
สุดท้าย
ก็เลยมึงไม่ต้องเอาแพมเพิร์สอ่ะไม่ต้องใช้แพมเพิร์สแล้วล่ะ
ถอดซะเลย
ขอ take เดียวเลยไล่ผู้หญิงออกจากห้องไป
อ่า
แล้วก็โชว์เลยพลังงาน
อ๋อแจ็คอยู่ด้วย
ป๋าแต่ว่าเรื่องนี้ขอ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 ปิดสักสักนิดหนึ่งว่าเพราะลูกเพราะลูกไม่ให้เล่น
อ๋อ
โอ้ไม่ทันแล้วมั้ง
เคยเคยเล่นถอดเสื้อผ้าไปแล้วเรื่องสองเรื่องแล้วลูกด่า
อ๋อ น้องขอไว้
น้องขอน้องขอ
อ่าไม่เอานะมามาจาก
ก็คือซีนนี้แจ็คอยู่ด้วย
อ่า
ใช่แต่เราจะ save ลุงลงคือไม่ให้คนรู้เยอะว่าเราเห็นของลุงลง
อยู่ครับ
เพราะว่าพี่เฟิร์นขอไว้
เอามือห่อไว้ไหมเอามือห่อช่วยลงลงไหม
อ่า
อันนี้
นี่ห่อไม่ได้ดิในฉากกูต้องอย่างนี้
มันมันต้องอ้าเลย
อ๋อ ต้องโชว์
มันเห็นหมดเลยอ่ะมันเห็นหมดเลย
ใช่
แล้วคุณมันพูดไม่ได้ถูกไหมลุงลงเพราะว่าน่าเกลียด
อ่า
เพราะอย่างพี่เป้โกนคิ้วใช่ไหมล่ะ
เออ
แต่ แต่อย่าไปพูดดีกว่า เพราะว่าเฟิร์นเขาขอไว้ อันนี้ปิดเป็นความลับถูกไหมลุงลง
ครับผมอ่ะ
อันนี้ว่ะอันนี้ดีกว่าหนังฉายปั๊บ แล้วถ้าไอ้เฟิร์นไปดู กูโดนแน่นอน
โอเคนะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวติดตามนะความสนุกสนานในภาพยนตร์เรื่องนี้แต่ง Monk เยอะแยะมากมาย ช่วงสุดท้ายนะครับ น้องแจ็คฝากถึงเรื่องนี้หน่อยครับจากน้องแจ็คก่อนเลย
รอเซ็นทรัลเขาประกาศก่อนดีกว่าเซ็นทรัลเวิลด์
อ๋อได้ครับผมขอ
มึงก็พูดไปเลยไม่เกี่ยวหรอก
ขอโทษนะมึงก็เกรงใจอะไรก็ไม่
เขาพูดนานเขาพูดนาน
เออ
เพราะเรามาขอเขาด้วยแอร์ก็ไม่ค่อย
เอาจะ
เออรอให้เขาพูดก่อนดี
ใช่ใช่
ไฟไฟไฟ
กว่า
เวลาก็จำกัดด้วยเวลาก็
มันแรงไฟมันแรง
เออ
จำกัดด้วย
เดี๋ยวเขาก็
พูดเลยแล้ว
ครับก็ฝากไว้นะครับ 6 มีนาคมนะครับ แต่ง Monk นะครับ ไปดูกันเยอะๆนะจ๊ะ
พี่ลงครับ
ก็ฝากดูภาพยนตร์เรื่องนี้อืมเอ่อถ้าถ้าเส้นของตลก พวกลุงลงเป็นเป็นผู้รับผิดชอบ แต่ถ้าเส้นเรื่องรายละเอียดพระญี่ปุ่นกับพระไทยทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้ อะไรเงี้ยปัญหาเกิดขึ้นต้องสองคนนี้ครับ
ครับผม
และเส้นสวยก็คือน้องน้องออมครับ
โอเคโอม
เอ๊ะ
โอมว่าไงเรื่องนี้ โอมฝากหน่อย
แต่แต่แต่เมื่อกี้นี้แต่เมื่อกี้นี้ที่ชาวชาวๆบอกว่า
ครับ
เออลูกสาวเป็นไงตอนนี้ดังไหมโดนทุกคนตบมือกราวเลยอ่ะแม่ก้อยแม่ก้อยเขาทำไงรู้ป่ะกูแอบเห็นแอบเห็น
เออ
อ่ะตบมือหน่อย
ทำไงเหรอคะ
อ่ะแม่ก้อยแม่ก้อยเขาทำไงรู้ป่ะเออตบมือหน่อยดังไหมทุกคนบอกดังแม่ก้อยเขาอย่างเงี้ย
อ่า เออ
อะไรอ่ะ
เขาเขาตบมือให้ลูก
ขอบคุณให้ไง ขอบคุณแทน
เออ
ขอบคุณไงแม่เขา
ขอบคุณขอบคุณ
กูเห็นจังหวะนี้เลย
แม่ก็ภาคภูมิอยู่ไง
เออต้องขอบคุณแฟนคลับลูกไง
เออ ใช่
ก็ภูมิใจอยู
อ่าน้องออม
่
ฝากถึงเรื่องนี้หน่อยลูก
ก็เป็นเรื่องที่แปลกแหวกแนวครับผม มีหลายอารมณ์ครับผม 6 มีนาคมนะครับ ก็อยากให้ทุกคนไปดูกันนะครับ สนุกมากครับผม
อ่า นะครับ น้องเฟยครับ
ครับก็เส้นเรื่องมันแปลกใหม่ดีครับ อยากให้ทุกคนเปิดใจครับ เราไม่ได้มีแค่ตลกขายตลกอย่างเดียว เส้นดราม่าเส้นโรแมนติก เส้นความสัมพันธ์ต่างๆ มีครบรสให้ทุกคนแน่นอนครับ ฝากด้วยครับ 6 มีนาครับ
ครับผมนะฮะ มาที่หนุ่มเป้ครับ
ครับผม 6 มีนาคมนี้นะครับผมก็เราไปใช้ชีวิตกันอย่างเต็มที่มาแล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผม
ยอด
สุดท้ายน้องออมครับ
ฝากด้วยค่ะ ภาพยนตร์แต่ง Monk นะคะ ทุกคนตั้งใจกันมาก ๆ อยากให้ทุกคนได้ดูแล้วค่ะ
โอเคครับผม6มีนา.